ณ โรงหล่อพระง้วน ตำบลคลองใหม่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชน ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีเททองหล่อธรรมจักร เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐาน ณ ยอดอุโบสถ 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกา โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม เป็นประธานสงฆ์ กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร ประธานสถาปนาอุโบสถ 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ทางด้านกัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยสิริครับ ประธานสถาปนาอุโบสถ 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ได้เปิดครัวกระทงดอกไม้ และถวายพานธูปเทียนแผ่นสักการะ ด้านหน้ารูปหล่อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร จากนั้นคณะท่านประธานนะครับ น้อมถวายพานธูปเทียนแพสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ ในการนี้พระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ เป็นประธานเจริญพระพุทธมนต์ ได้ให้ศีล จากนั้นทุกท่านนะครับ ร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ด้วยกายที่สบายและใจที่สบาย ให้กายและใจเป็นหนึ่งเดียวกัน จากนั้นเป็นพิธีเททองหล่อธรรมจักรนะครับ เพื่ออัญเชิญประดิษฐาน ณ ยอดอุโบสถ 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกา โดยมีกัลยาณมิตรขวัญฤดีอำนวยเวโรจน์ได้นำกล่าวคำถวายสุวรรณบัตรเป็นภาษาบาลีครับ กัลยาณมิตรพัชรินทร์บุญธรรมจิตนำกล่าวคำถวายสุวรรณบัตรเป็นภาษาไทย กัลยาณมิตรสุวรรณวานิสัมพันธ์นำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะท่านประธานเททองหล่อธรรมจักรได้ร่วมกันถวายสุวรรณบัตรแด่ท่านประธานสงฆ์ อีกทั้งยังได้น้อมถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เจริญพระพุทธมนต์จำนวน10 รูป ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับ ซึ่งในระหว่างการเจริญพระพุทธมนต์คณะประธานเททองหล่อธรรมจักรพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้พร้อมใจการประกอบพิธีอธิษฐานจิต และหย่อนสุวรรณบัตรลงเตาหลอม เพื่อหลอมรวมหล่อเป็นธรรมจักร ซึ่งจะได้อัญเชิญไปประดิษฐาน ณ ยอดอุโบสถ 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโยวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกาในครั้งต่อไป สำหรับการจัดสร้างนะครับประติมากรรมธรรมจักรหรือกงล้อแห่งธรรมนี้ เพื่อสื่อถึงธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นสัญลักษณ์แทนพระธรรม คืออริยสัจสี่ อันเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงไว้เมื่อวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 หรือวันอาสาฬหบูชา วันที่พระรัตนตรัยครบองค์สามโดยบริบูรณ์ ดังนั้นนับเป็นบุญใหญ่ที่เหล่าคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมกันหล่อธรรมจักรและร่วมกันอัญเชิญ เพื่อไปประดิษฐานณยอดอุโบสถ 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และเป็นกตัญญูบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ครับ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสถาปนาอุโบสถ 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย โดยมีกัลยาณมิตรไพศาล ทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยสิริ ประธานสถาปนาอุโบสถ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นนะครับได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าป่าวางไว้ที่แท่นเบื้องหน้าของท่านประธานสงฆ์ โดยในภาพนะครับก็เป็นการร่วมกันหล่อธรรมจักรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานั่นเอง จากนั้นก็เข้าสู่การกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยคณะท่านประธานสถาปนาอุโบสถทั้งสองท่าน ได้ร่วมกันกล่าวคำถวาย และร่วมกันอัญเชิญผ้าป่าวางไว้เบื้องหน้าของท่านประธานสงฆ์ จากนั้นพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์นะครับท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวคำพิจารณาผ้าป่า จากนั้นคณะท่านประธานคณะต่างๆ ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทียธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และน้อมถวายจตุปัจจัยเทียธรรมแด่คณะสงฆ์ผู้เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งท่านประธานสงฆ์ครับได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ในครั้งนี้ครับโดยในครั้งนี้พระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายให้ความเมตตาในการเดินทางไปร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ด้วยครับโดยในช่วงนี้ เรามีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้มีบุญที่ได้พร้อมใจในการประกอบบุญญกริยาจากการถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ครับ
ประติมากรรมธรรมจักรซึ่งจะประดิษฐานอยู่บนยอดอุโบสถนะคะ แล้วก็จะเป็นครั้งแรกก็คือไปประดิษฐานที่วัดพระธรรมกายสาขาที่นิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศอันยิ่งใหญ่ของโลกนะคะ ก็รู้สึกปลาบปลื้มมาก และอีกประการหนึ่งคือเราก็ได้สวดบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรทุกวัน แล้วก็ยิ่งรู้สึกปลื้มมาก หลับตาแล้วก็นึกถึงเห็นแต่ธรรมจักรเนี่ยค่ะ สีทองสดสวยนะคะ แล้วเมื่อนึกถึงว่าจะได้ไปอยู่บนยอดพระอุโบสถ ได้เป็นที่เห็นนะคะ แต่ไกลเลยของสาธุชนทั้งหลาย ทั้งต่างประเทศนะคะ ในประเทศ ก็ยิ่งรู้สึกว่าเราทำถูกแล้วค่ะนะคะ ตัดสินใจทันที ถวายทันที แล้ววันนี้ก็ได้มาร่วมพิธีเททอง ได้หย่อนแผ่นทองนะคะ ด้วยมือของตัวเอง แล้วก็ได้เห็นพิธีอันใกล้ชิด ก็ยิ่งรู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็จะจำภาพนี้ไว้ไปตลอดนะคะ ปลื้มไปทุกวันนะคะ